สวัสดีค่ะ วันนี้ทางร้าน VC เคียวจะมารีวิวกล้องที่ขายดีอันดับหนึ่งของโลกยี่ห้อ Dahua ค่ะ ภายในกล่องจะมีคู่มือ มีน็อตยึดติดตัวกล้องนะคะ กล้องจะเป็นระบบแบบเดินสายค่ะ จะไม่ใช่กล้อง Wi-Fi นะคะ ความละเอียดกล้องสูงสุด 5 ล้านพิกเซลค่ะ สามารถต่อเข้ากับเครื่องที่รองรับความละเอียดกล้องตั้งแต่ 5 ล้านพิกเซลขึ้นไปนะคะ ภาพจะคมชัดมากๆเลยค่ะ ตัวกล้องรองรับได้ 4 ระบบนะคะ จะเป็นระบบ HDCVI HDTVI AHD และระบบอนาล็อกค่ะ ค่าเริ่มต้นจะเป็นระบบ HDCVI นะคะ คุณสมบัติเป็นกล้องสตาร์ไลท์ค่ะ แนะนำให้ติดในหน้างานที่มีแสงสว่างนะคะ ภาพถึงจะเป็นสี กล้องมีไมค์ในตัว อินฟราเรดยิงไกลได้ถึง 80 เมตรค่ะ มุมมองกล้อง 77.5 องศานะคะ มาตรฐาน IP67 รองรับระบบ HD และ SD นะคะ บอดี้ทำจากพลาสติกที่ทนทานมาก ๆ เลยค่ะ สามารถกันน้ำ กันฝุ่น กันแดดได้นะคะ ติดภายนอกบ้านได้ ติดภายในบ้านก็สวยค่ะ ครบเครื่องคุ้มราคาสุด ๆ ไปเลยนะคะ หากลูกค้าสนใจหรือมีข้อสงสัยตรงไหน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0933269980 ได้เลยค่ะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามาก ๆ ค่ะที่เข้ามาดูรีวิวนี้ อย่าลืมเข้ามาอุดหนุนทางร้านกันเยอะ ๆ นะคะ